สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านก็อยู่กับผมพล MotoRival เช่นเคยนะครับหลังจากที่ 2 คลิปก่อนหน้าผมได้พูดเกี่ยวกับประเด็นการอัปเดตข้อกำหนดของการสอบใบขับขี่ BigBike ใหม่และในคลิปที่แล้วที่ผมมาไขข้อข้องใจซึ่งในคลิปนั้นก็ยังมีคำถามตามมาอีกมากมายครับแต่ว่ามันมีใจความสำคัญหนึ่งที่ผมนำเสนอผิดพลาดไปนั่นก็คือเรื่องของการผ่อนไฟแนนซ์โดยก่อนอื่นผมจะขอมาพูดถึงประเด็นนี้ก่อนนะครับส่วนประเด็นคำถามอื่นๆที่ตามมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอพูดหลังจากจบประเด็นของไฟแนนซ์นี่ละกันจากกลุ่มที่ 1 ของการแบ่งเกณฑ์ผู้สอบใบอนุญาตขับขี่นะครับข้อ 1 ระบุไว้ว่าผู้ที่มีใบขับขี่รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลแบบ 5 ปีมาแล้วไม่น้อยกว่า 2 ปีและมีการครอบครองรถบิ๊กไบค์มาแล้ว 2 ปีซึ่งยังไม่สิ้นอายุหรือมีใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลแบบตลอดชีพสามารถยื่นขอใบขับขี่ได้อัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องทดสอบขับขี่หรืออบรมภาคปฏิบัติเนื่องจากกลุ่มนี้ทางภาครัฐจะมองว่ามีประสบการณ์แล้วโดยเจ้าของใบขับขี่จะต้องมีชื่อและนามสกุลตรงกับชื่อผู้ครอบครองรถบิ๊กไบค์โดยจะได้รับใบขับขี่ส่วนบุคคลแบบ 5 ปี ซึ่งในข้อนี้ตอนแรกผมเข้าใจไปว่าการผ่อนไฟแนนซ์ผู้ครอบครองยังเป็นของบริษัทไฟแนนซ์อยู่เนื่องจากตอนแรกที่ผมได้เช็คกับไฟแนนซ์เมื่อวันก่อน 2 ประเด็นด้วยกันนะครับก็คือเรื่องของผู้ครอบครองตรงนี้กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าการที่จดทะเบียนเป็นชื่อเจ้าของรถจะสามารถทำได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ซึ่งในประเด็นนี้นะครับคือทางบริษัทไฟแนนซ์เนี่ยได้ระบุว่าจะต้องอายุ 20 ปีก็คือถือว่าบรรลุนิติภาวะแล้วประเด็นตรงนี้น่าจะเคลียร์ไปแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องของไฟแนนซ์เนี่ยมันเกิดความเข้าใจผิดครับน่าจะทั้งในส่วนของผมเองและที่ผมไปเช็คมาครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วรถของผมผมซื้อเงินสดครับผมทำให้ผมเนี่ยต้องไปเช็คเล่มของเพื่อนๆที่ซื้อด้วยไฟแนนซ์มาและในหน้าแรกเจ้าของรถ ลำดับที่ 1 จะมีเขียนว่าผู้ถือกรรมสิทธิ์นั่นก็คือบริษัทไฟแนนซ์แต่ต่ำลงมาครับมันจะมีบรรทัดที่เขียนว่าผู้ครอบครองซึ่งจะเป็นชื่อของผู้ที่ผ่อนดังนั้นเลยถ้าเรายึดตามตัวหนังสือฉบับร่างนี้นะครับ ก็จะถือว่าผู้ที่ผ่อนไฟแนนซ์มานานกว่า 2 ปีแล้วเนี่ยก็จะอยู่ในเกณฑ์ข้อที่ 1 ครับย้ำนะครับว่าคุณจะต้องมีใบขับขี่แบบ 5 ปีเนี่ยถือมาแล้วไม่น้อยกว่า 2 ปีจึงจะได้ใบขับขี่ Bigbike โดยอัตโนมัติแบบที่ไม่ต้องสอบอย่างที่ผมบอกไปครับตรงนี้เป็นแค่ร่างขึ้นไปให้ทางกระทรวงพิจารณาอีกทีนึงว่าจะผ่านไม่ผ่านส่วนตัวผมมองว่าไม่ควรผ่านเลยครับเพราะว่าข้อ 1 กับข้อ 2 เนี่ยมันยังไม่ make clear ในหลายจุดขนาดตัวผมเองที่เป็นสื่อผมยังงงต้องมา discuss กันกับทีมต้องตีความทำให้เพื่อนๆหลายคนเกิดข้อสงสัยไม่เข้าใจเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นไปได้สูงนะครับที่กระทรวงจะตีตกมาใหม่และต้องเรียบเรียงให้ใหม่ make clear กว่านี้ โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงคำถามต่อไปที่คนยังเข้าใจกันผิดอยู่อย่างเช่นคำถามนี้ครับถ้าเกิดคุณมีใบขับขี่ แบบ5ปีถือมา2ปีแล้วแต่มีรถบิ๊กไบค์เป็นชื่อคุณยังไม่ถึง2ปีจะจอดรอไว้ให้ครบ2ปีแล้วไปรับใบขับขี่ได้เลยโดยไม่ต้องสอบใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่ครับเพราะว่ากฎหมายนี้จะบังคับใช้เขาต้องให้กับคนที่มีชื่อเป็นเจ้าของเนี่ยก่อนที่จะออกกฎหมายครับผมเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยทุกคนก็จะใช้วิธีเดียวกันก็คือไม่มีใบขับขี่บิ๊กไบค์ไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์มาเลยแล้วจอดทิ้งไว้จนครบ2ปีก็ไปเอาใบขับขี่มาฟรีๆโดยไม่ต้องสอบแบบนี้ไม่ใช่แน่ๆครับเพราะมันย้อนแย้งกับสิ่งที่ทางขนส่งเขาบอกไว้ว่าเขา assume คนที่มีรถบิ๊กไบค์มาแล้ว2ปีถือว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ถ้าทุกคนใช้วิธีนี้หมดนะครับแน่นอนว่ามันไม่ช่วยลดอุบัติเหตุหรอกครับและผมจะเสนอว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่ต้องมีใบขับขี่บิ๊กไบค์เลยเพราะใครๆก็มีได้โดยไม่ต้องสอบสิแล้วมันจะช่วยลดอุบัติเหตุยังไงจริงไหมดังนั้นในข้อนี้ผมเชื่อแน่นอนครับว่าถ้ามันเคาะเป็นกฎหมายออกมาแล้วเนี่ยเขาจะต้องเรียบเรียงคำพูดให้เคลียร์กว่านี้นั่นก็คือว่าถ้าเกิดคุณน่ะถือมอไซค์มาแล้ว2ปีต้องนับว่าก่อนที่จะออกกฎหมายบังคับใช้นะครับไม่ใช่หลังกฎหมายไปแล้วประเด็นต่อมาที่หลายคนก็สงสัยกันอีกเลยนั่นก็คือเรื่องของใบขับขี่ตลอดชีพหลายคนเข้าใจว่าพอมีใบขับขี่ตลอดชีพจะเข้าเกณฑ์ข้อ1โดยทันทีคือไปขอเอาได้เลยโดยที่ไม่ต้องสอบเพราะว่าในร่างอะครับเขาพูดถึงเฉพาะข้อ1ในส่วนของใบขับขี่ตลอดชีพแต่ในข้อ2ดันไม่พูดถึงใบขับขี่ตลอดชีพจึงทำให้เกิดความสับสนแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่แน่นอนครับเพราะว่าในท้ายข้อ1ถ้าเราอ่านดีๆเขาจะพูดว่าสำหรับผู้ที่มีรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์มาแล้ว2ปีถือเป็นผู้มีประสบการณ์ดังนั้นถ้าคุณมีใบขับขี่ตลอดชีพแต่คุณยังไม่มีรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์คุณก็ถือเป็นผู้ไม่มีประสบการณ์ดังนั้นคุณก็จะตกไปอยู่ข้อ2ก็คือต้องสอบอยู่ดีครับสรุปให้เข้าใจง่ายๆแบบ make clear กันเลยนะครับไม่ว่าคุณจะถือใบขับขี่แบบตลอดชีพหรือถือใบขับขี่แบบ5ปีเป็นเวลามาแล้ว2ปีแต่ยังไม่มีรถบิ๊กไบค์เลยหรือว่าถือบิ๊กไบค์มาแล้วแต่ยังไม่ถึง2ปียังไงคุณก็ต้องสอบใหม่อยู่ดีครับก็คืออยู่ในเกณฑ์ข้อ2นี้แหละดังนั้นครับถ้าใครนอกเหนือจากนี้หมายความว่าคุณไม่มีใบขับขี่มอเตอร์ไซค์เลยและคุณต้องการสอบใบขับขี่บิ๊กไบค์เลยคุณจะตกไปอยู่ในข้อ3ทันทีก็คือต้องสอบใหม่หมดและต้องอายุ24ปีขึ้นไปประเด็นต่อมาที่ผมจะพูดถึงอันนี้น่าสนใจสุดๆเลยก็มีคำถามครับว่าอย่างนี้ เด็กที่อายุน้อยที่สุดเท่าไหร่กันแน่ถึงจะมีใบขับขี่ BigBike ได้ เคสนี้ผมขอยกตัวอย่างน้องคนหนึ่งที่มาคอมเมนต์ถามเราครับ น้องคนนี้อายุ 16 ปี ขี่ BigBike มาแล้ว 3 ปี นั่นก็หมายความว่าน้องขี่ BigBike ตั้งแต่อายุ 13 ปี ซึ่งอายุ 13 เนี่ยกฎหมายยังไม่ให้มีใบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ เพราะถ้ายึดตามกฎหมายเอาประเทศไทย คุณจะต้องอายุ 15 ถึงสอบใบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ได้ หมายความว่าอะไร หมายความว่าตอนนี้น้องอายุ 16 ปี สอบใบขับขี่มาแล้วเป็นเวลา 1 ปีด้วยกัน เพราะฉะนั้นน้องยังไม่พ้นเกณฑ์ของใบขับขี่ชั่วคราว 2 ปีเลย น้องก็ต้องรอไปครับ จนพ้นเกณฑ์ใบขับขี่ชั่วคราว 2 ปีก็คือตอนอายุ 17 แล้วก็ต้องถือใบขับขี่แบบ 5 ปีเนี่ยเป็นเวลาอีก 2 ปี นั่นก็คือน้องจะอายุ 19 ปี ซึ่งเมื่อน้องอายุ 19 ปี น้องก็จะผ่านเกณฑ์อยู่ในข้อ 2 สามารถไปสอบใบขับขี่ BigBike ได้ ถ้านับตามเกณฑ์ตรงนี้นะครับ อย่างไรก็ดี ผมยังคิดว่า ข้อ 2 นี้ยังไม่เคลียร์และยังมีช่องโหว่อยู่ ถ้ายึดตามตัวหนังสือเป๊ะๆ เนื่องจากให้พิจารณาดังนี้ครับ กรมขนส่งเสนอรอบแรกไปอายุ 18 โดนกระทรวงปัดตกมาบอกว่าให้ขยายกรอบอายุเพิ่มไป และคราวนี้เสนอไปเป็นอายุ 24 ปี แต่กลับมีเงื่อนไขพิเศษในข้อ 1 และข้อ 2 ตรงนี้ ซึ่งทำให้เด็กที่อายุน้อยที่สุดที่สามารถขอใบขับขี่ BigBike ได้ก็คืออายุ 19 ปี ซึ่งเกณฑ์ตรงนี้นะครับ มันเพิ่มมาจากร่างในรอบแรกเพียงแค่ 1 ปีเท่านั้น ดังนั้นถ้าตัวผมเอง เป็นกระทรวงผมจะปัดตกครับ คือให้ไปแก้ร่างมาใหม่ แต่ถ้าเกิดกระทรวงเห็นด้วยตามนี้ ดังนั้น เด็กที่มีโอกาสสอบใบขับขี่ BigBike ได้อายุน้อยสุดนั่นก็คือ 19 ปี ถ้าถามความคิดเห็นของผมว่าผมเห็นด้วยกับร่างฉบับนี้ที่เป็นฉบับแก้ไขหรือไม่ ผมก็ยังยืนยันว่าไม่เห็นด้วยครับ เพราะส่วนตัวผมมองว่าทุกคนไม่ว่าใครก็ตามไม่ควรได้สิทธิพิเศษใดๆ ทุกคนควรจะต้องสอบใหม่ทั้งหมด ถ้าเกิดจะมองว่าคนที่ถือรถมอเตอร์ไซค์มามากกว่า 2 ปีแล้วเป็นผู้มีประสบการณ์ ดังนั้นเขาก็ควรที่จะต้องสอบผ่านอย่างง่ายๆเลยสิจริงไหมครับ เพราะไม่เช่นนั้นข้อนี้แหละคือข้อที่จะเป็นช่องโหว่หลายคนซื้อรถมาจอดไว้เฉยๆ ไม่เคยขี่ด้วยซ้ำหรืออาจจะแบบนานๆขี่ที่ขี่เป็นบ้างไม่เป็นบ้าง ก็ได้ใบขับขี่ไปเลยเพราะเข้าเกณฑ์ในข้อหนึ่งยกตัวอย่างตัวผมเองเลยครับ ผมมีใบขับขี่มา 10 กว่าปีแล้ว และก็ทดสอบรถมอเตอร์ไซค์มาก็ร่วมๆ10 ปีแล้วครับ ทดสอบมามากมายหลายรุ่นทั้งรถเล็กรถบิ๊กไบค์นี่ก็ต้องบอกว่านับไม่ถ้วนเลยทีเดียว แต่เนื่องจากรถมอเตอร์ไซค์ที่ผมมีในครอบครองทั้ง 3 คัน มันจะเป็น 125 ซีซี 250 ซีซี และ 300 ซีซี ซึ่งในเคสนี้ผมจะอยู่ในข้อที่ 2 นั่นก็คือผมก็ต้องสอบใหม่อยู่ดี เสร็จต่อมาก็คือเรื่องของประเด็นอายุ ผมก็คิดว่าไอ้ข้อ 2 นี่แหละทำให้น้องๆหลายคนสับสนว่าอายุเท่าไหร่กันแน่ถึงมีใบขับขี่ BigBike ได้ ถ้าเกิดทางกระทรวงไม่เห็นด้วยว่าเด็กอายุ 18 เนี่ยยังเป็นเกณฑ์อายุที่น้อยเกินไปยังไม่เหมาะสม ก็ควรที่จะขยับขึ้นมาครับ ควรจะอายุ 20 ไหมแบบบรรลุนิติภาวะแล้ว หรือถ้าเป็นผม ผมคิดว่าควรจะอายุสัก 22 ครับ เพราะว่าอายุ 22 เนี่ยหลายคนเรียนจบป.ตรีแล้ว แล้วก็เริ่มทำงานกันแล้ว ตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ มีวุฒิภาวะมากพอสมควร หรือทางขนส่งจะกำหนดไปเลยว่าอายุ 24 ก็ควรจะฟิกที่อายุ 24 ไปเลย ไม่ต้องมีเกณฑ์ยิบย่อยพวกนี้ เพราะจะทำให้เกิดความสับสนแล้วก็มึนงงเป็นอย่างมาก เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีการยืนยันออกมาแน่ชัดนะครับ ผมจะขอมารีบอัปเดตให้เพื่อนๆเข้าใจและรับฟังกันอีกทีหนึ่ง ดังนั้นในส่วนเนื้อหาของประเด็นเรื่องอายุแล้วก็ผู้ถือครองนี้นะครับ ผมขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน แต่ถ้าใครยังมีข้อสงสัยประการใดก็คอมเมนต์มาอีกทีหนึ่งแล้วกันครับ แล้วก็ยังมีติดค้างกันอยู่ในเรื่องของ 11 ท่าสอบนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวทางผมกับทีมงานน้องๆ MotoRival ครับ เราจะมาวิเคราะห์ในส่วนของท่าสอบกันอีกทีหนึ่ง ต้องขอฝากเพื่อนๆ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ รอติดตามกันไว้ด้วยแล้วกัน ในส่วน YouTube นี้รบกวนกด Subscribe แล้วกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆ นอกจากนี้ตัว facebook.com/motorival ฝากเข้าไปกดไลค์และติดตามไว้เป็นแบบ Favorite จะได้อัปเดตข่าวสารแบบ Real Time เลย วันนี้ผมพล MotoRival ต้องขอลาคุณผู้ชมท่านไปก่อนแล้ว เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ